สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อรีวิวของเมื่อวานนี้วันพุธพี่น้องอัน อากาศแดดออกอยู่ข้างหนาวหนาวพี่น้อง แบบว่ามันลมอ่ะนะก็เลยใส่เสื้ออันเขาเอิ้นว่า summer jacket เนาะเป็นเสื้อเป็นเสื้ออันแจ็คเก็ตบ่หนาน่ะนะพี่น้องหนาวว่าสั่นยังว่าบ่อยากใส่เสื้อเพราะมันสิหนาวอะนะเพราะว่ามันฮ้อนอันหน้า summer แล้วเนาะหน้าหน้าฤดูร้อนแล้วก็ยังหนาวอยู่เนาะพี่น้องเมื่อวานประมาณสิบห้า สิบหกองศาแต่ว่าคันสิบห้า สิบหกองศาแดดออกถ้าลมนี่ก็หนาวคือกันเด้พี่น้องอยู่อยู่นี่นะค่ะสมมติว่าอ่าสิบห้า สิบหกองศาแดดออกบ่ลมนี่บ่หนาวปานใดพี่น้องบ่หนาวกำลังอากาศดีนะพี่น้องเผลอๆมันอาจสิฮอดไปฮอดอ่ะยี่สิบก็ได้เนาะแต่ว่าเมื่อวานนี่อันไอ้พยากรณ์อากาศว่าสิบห้า สิบหกองศาแต่ความรู้สึกคือจะประมาณสิบองศาประมาณนี้นะพี่น้องแล้วก็ลมลมเฮ็ดให้มันหนาวแห้งเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็อันอากาศเปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องช่วงนี้ <laughs> ผู้ใดอันร่างกายบ่แข็งแรงก็สิเป็นหวัดอยู่หั่นนะพี่น้องเนาะเพราะว่าอาทิตย์ก่อนอันพวกช่วงจันทร์อังคารพุธอาทิตย์ก่อนนะพี่น้องอากาศได้ร้อนแบบ summer เลยนะพี่น้องแบบว่า summer แต่ว่ามาฮอดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเริ่มเริ่มหนาวพี่น้องอาทิตย์นี้เริ่มหนาวลงมาอีกเนาะประเทศอังกฤษนี่สิร้อนอยู่ประมาณสองสามมื้อพี่น้องร้อนสองสามมื้อบัดนี้อันหลังจากหันแล้วก็สิหนาวหนาวเป็นหลักฝนตกเป็นหลักแต่ว่าเดือนนี้ฝนยังบ่ตกอยู่พี่น้องปีนี้รู้สึกว่าฝนน้อยอยู่เด้ปกติแล้วฝนสิตกอันเสาร์อาทิตย์นี่ฝนสิตกเกือบอยู่เรื่อยนะพี่น้องเดือนเมษาเดือนพฤษภานี่ฝนสิตกแต่ว่าอ่าเดือนเมษาที่ผ่านมาได้ไปอัน car boot sale เกือบซุมื้อเลยเนาะเสาร์อาทิตย์นะพี่น้องเนาะเมื่อวานเขาก็ได้ของมาบ่หลายปานใดดอกพี่น้องดวงบ่ดีช่วงนี้ฮู้เลยแบบว่าเฮาไปหาสิ่งหาของนี่อันสิหายากแหน่จักหน่อยพี่น้องแบบอันไปก็สิหายากๆอะนะพี่น้องต่อก็บ่อยากลงจังซี่นะมันสิเป็นจังไดดอกบอกบ่ถูกเนาะมันสิฮู้อยู่นะนำมื้อที่เฮาดวงดีเด้พี่น้องอันย่างไปซื่อๆก็ก็พ้อเด้พี่น้องลางเทื่อย่างไปซื่อๆเขากำลังเอาออกมาพอดีก็เป็นจังหวะของเฮามันเป็นจังหวะจังหวะเด้พี่น้องหาของหาสิ่งนี่เป็นนำดวงเป็นนำวาสนาคือกันอยู่เด้เมื่อวานข้อยก็ได้ของบ่ค่อยดีปานใดดอกดีในที่นี่หมายถึงว่าของที่มีมูลค่าได้หลายจังซี่เนาะข้อยก็ได้ของเอาเหยาะเอาแยะพี่น้องมาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องอันนี้เป็นลูกปืนเนาะอันนี้ลูกปืนบ่อันบ่แน่ใจว่าลูกปืนที่เขาใส่จริงหรือว่าลูกปืนที่เขาเอาไปซ้อมยิงเนาะตัวนี้นะพี่น้องก็ซื้อมาลูกปืนสองอันแล้วก็อันไม้ขีดไฟเนาะไฟแช็กเนาะแต่ว่าเป็นยี่ห้อซิปโปเขาจะซื้อแต่ซิปโปเนาะสองอันนี้เพิ่นคิดสี่ปอนด์พี่น้องก็ถืออันนี้อันละปอนด์แล้วก็อันนี้ประมาณสองปอนด์นะนะพี่น้องเป็นซิปโปเนาะมันก็คันเฮาสิไปใส่ไปหยังเฮาก็ต้องไปซ่อมใหม่อยู่ดีแหละพี่น้องเพราะเอาไปใส่อันเนี้ยล่ะไปใส่ถ่านแม่นบ่เขาเอิ้นไปใส่ถ่านใส่หยังจังซี่เนาะก็ซื้อมาบัดนี้ก็อัน ก็ก็ไปซื้ออันซิปโปอีกพี่น้องอันนี้เป็น Jack Daniel เนาะแต่ว่าอันนี้ก็ส่งสี ส่งสีต้องเอาไปซ่อมใหม่อยู่ล่ะพี่น้องแต่ว่าซื้ออยู่ในร้านมันแพงเด้พี่น้องห้าสิบปอนด์ก็มีเด้ก็ไปว่าอู้เขาบ่แน่ใจเนาะว่ามันอันเขาบ่ฮู้เขาก่อนพ่อน้องเจสสิก้าบอกว่า ให้ซื้อซิปโปซิปโปเขาก็ซื้อนะเขาก็บ่ฮู้ราคาจริงมันว่าอยู่ร้านมันจักบาทเนาะเขาไปเห็นอยู่ร้านที่เขาขายอัน ของใหม่เลยมีเห็นอยู่ร้านเดียวเด้พี่น้องซิปโปเนี่ย อันขายยี่สิบปอนด์สามสิบปอนด์ห้าสิบปอนด์หกสิบปอนด์ก็มีเนาะแล้วแต่แบบพี่น้อง อันนี้ค่อย ค่อยก็ซื้อมาสี่ปอนด์ตัวเนี้ยแต่ว่าต้องเอาไปซ่อมเพราะว่ามันใส่บ่ได้นะพี่น้องใส่บ่ได้ สี่ปอนด์ตัวนี้แล้วก็ไปซื้ออัน นกหวีดพี่น้อง นกหวีดอันเขาเอิ้นหยังล่ะ นกหวีดอันลูกเสือพี่น้อง ลูกเสืออัน เขาซื้อมาสองปอนด์บ่ตัวนี้ วันนี้ก็ไปซื้ออัน ไอ้ อิหยังล่ะเข็มทิศบ่พี่น้องแต่ว่าอันนี้มันขาดแหน่จักหน่อยอยู่ดอกอันนี้ เขาซื้อมาสี่ปอนด์ตัวนี้พี่น้องเป็นของของทหารมั้งนี่ สิเบาแหน่จักหน่อยเด้พี่น้องตัวนี้ เป็นของทหารเนาะ เข็มทิศทหาร บัดนี้ก็ได้นาฬิกาพี่น้องนาฬิกาตัวนี้ก็บ่แม่นยี่ห้อดีปานใดดอกยี่ห้อธรรมดานะพี่น้องตลาดทั่วไปเพราะว่า พ่อน้องเจสสิก้าเราก็ขาย นาฬิกาเรือนละสิบปอนด์จังซี่นะเขาก็เลยเห็นมันเห็นมันใหม่พี่น้อง อันอันนี้ก็กันน้ำได้ห้าเมตรพุ่นเด้นี่ดำน้ำลงไปกันแดดน้ำได้ห้าเมตรพุ่นอยู่เด้ อันนี้ก็ซื้อมาสามปอนด์เนาะอันนี้ เราก็สิไปขายสิบปอนด์หั่นติเพราะว่ามันยังใหม่อยู่พี่น้องเบิ่ง มันยังใหม่ยังแบบคุณภาพก็บ่ได้เลวร้ายนะข้อยก็เลยเออซื้อมันบ่มีแนวซื้ออีหลีเด้เมื่อวานนี่พี่น้อง บัดนี้อันนี้อันซื้อมาตั้งแต่อัน วันอาทิตย์พุ่นข้อยบ่ได้เอามาพอน้องเจสสิก้ามันติดมานำกระเป๋าข้อยเลยมารีวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นหินพี่น้อง ข้อยซื้อมาสองปอนด์ตัวนี้ กับอันกำไลหินเนาะ กำไลหินเนาะบ่ฮู้ว่ามันเป็นหินอีหยังล่ะพี่น้องข้อยซื้อมาอัน สองปอนด์ตัวนี้ บัดนี้เขาก็ไปได้อัน ได้ พระพุทธรูป อันพระสังกัจจายน์พี่น้อง ซื้อมาสี่อันห้าปอนด์เนาะก็เป็นยังไงบ่ได้ลมตีขึ้นท้อง เป็นเอื่อมๆจังไดดอก มันบ่สำบายเด้พี่น้องช่วงนี้บอกบ่ถูกนี่ล่ะพี่น้องสี่สี่อัน สี่องค์บ่เขาว่า เขาซื้อมาสี่องค์นี่ห้าปอนด์นะพี่น้อง เป็นพระพระพระสังกัจจายน์น่าจะมาจากเมืองจีนพี่น้องส่วนมากเมืองเมืองจีนเขาจะแกะสลักแล้วก็ส่งขายจังซี่เนาะ บัดนี้เขาก็ไปได้อัน ได้เงินเนาะอันนี้เป็น ถ้าว่าเป็นอัน เข็มกัดนะนะพี่น้องเข็มกัดเงินเนาะตัวนี้ข้อยใส่ได้มาสี่อันตัวนี้แล้วก็แล้วก็ได้ตัวนี้เนาะเข็มกัดเงินนะทางข้างหลังมันก็สิเป็นเข็มกัดเนาะแล้วก็ได้จี้มาสองอันพี่น้องสามปอนด์เท่านั้นสามปอนด์บ่ได้อีหยังเด้อเมื่อวาน <laughs> บ่ก็ได้ลูกปืนพี่น้องลูกปืนอันนี้ที่เขาซ้อมยิงเนาะคันเขาซ้อมยิงมันสิมีอันมันจะเป็นลูกปืนที่เขาซ้อมยิงอะนะพี่น้องในอันหม่องที่เขาซ้อมอะนะพี่น้องซ้อมยิงซ้อมหยังสินะมันนี่ก็ไปได้แหวนพี่น้อง <laughs> แปลว่าแปลว่าไปซื้อกับอันเขาเอิ้นหยังวะคนที่ซื้อไปขายนั่นนะไพเอ่อ trader เนาะเขาเอิ้น trader แปลว่าอันเขาเจ้าซื้ออันเขาเจ้าซื้อซื้อไปขายต่ออีกเทื่อนึงคือข่อยนี่ล่ะเขาซื้อในตลาดนั่นล่ะแล้วก็เขามาขายต่อเขาก็เลยไปซื้อเขาพี่น้องบ่มีแนวซื้อหลายก็เห็นเจ้าซื้ออยู่ใหญ่นี่เราก็คงสิซื้อมาบ่แพงดอกเราก็สิซื้อมารวมๆกันเบิดยี่สิบปอนด์จังซี่เนาะแต่เขาก็ไปซื้อเหล้าอันเราตอนแรกเราว่าแหวนนั่นวงบางวงก็ห้าปอนด์บางบางวงก็สิบปอนด์ระหว่างสิเนาะเขาว่าโอ้ยเขาก็เลยว่าโอ้ฉันซื้อราคานี่บ่ได้ดอกเขาว่าจังซี่เนาะอ่าคัซันเพิ่นว่าคัซันฉันสิให้อันฉันสิขายให้เธอวงละห้าปอนด์เบิดวงใดก็ได้เพิ่นว่าเขาก็เลยเลือกซื้อเบิ่งเนาะมันนี่เขาก็ได้เลือกมาจักวงละหนึ่งสองสามได้มาแปดวงพี่น้องมาเบิ่งแต่ว่าแปดวงนี่ปกติมันสี่สิบปอนด์แล้วก็เลยลดให้ข่อยอีกสิบปอนด์นะแล้วก็เลยเหลือเป็นสามสิบปอนด์จริงๆเราก็ซื้อมาแบบกำไรอือสาแล้วนะพี่น้องเพราะว่าเราอาจจะซื้อมารวมๆนะยี่สิบหรือสามสิบปอนด์จังซี่นะหรืออาจจะถือกว่าหันก็ได้จังซี่เนาะอันเราก็ได้กำไรอันแล้วก็เราก็ขายหยังหลายๆอย่างนะได้กำไรหลายเด้อพี่น้องคันสมมุติว่าได้ถึงจังหวะมันเนาะอันนี้ก็เป็นนี่ล่ะพี่น้องแปดวงนี่ก็ซื้อมาสามสิบปอนด์ก็ถือว่าแพงเติบอยู่เด้แต่ว่าคันถ้าไปขายเขาก็ได้กำไรอยู่ดีแหละพี่น้องเพราะว่าพอน้องเจสสิก้าคันวงซ้ำนี่เราอาจจะขายสิบสองปอนด์จังซี่เนาะก็ซื้อมาประมาณสาม สามสี่ปอนด์จังซี่เนาะสี่ก็ตีไปเนาะอันคันวงใหญ่ๆจังซี่เราอาจจะขายสิบห้าปอนด์จังซี่นะพี่น้องเพราะว่ามันก็แล้วแต่วงน้อยวงใหญ่วงน้อยก็ขายถูกจังซี่นะวงใหญ่ก็ขายแพงจังซี่นะพี่น้องพี่น้องเขาก็น่าสิต่อวงหน่อยๆเราวงละสองปอนด์เนาะเขาก็ลืมตลอดพี่น้องเดี๋ยวไปเที่ยวหน้าก็จะไป <laughs> สิไปต่อเราใหม่อันนี้ก็เป็นก็เป็นแหวนพี่น้องเป็นแหวนเงินเนาะเป็นแหวนเงินม้วนนี่มันก็งามพี่ดอกใส่งามคนคนบางคนเขาก็บ่ใส่ทองนี่พี่น้องบางคนเขาก็ใส่แต่เงินเนาะตัวนี้ก็เป็นเป็นแหวนเป็นแหวนเงินทั้งหมดนะพี่น้องเขาก็เลือกมาแต่วงใหญ่ๆเพราะว่าวงใหญ่มันก็สิได้ราคาแหน่จักหน่อยนะพี่น้องวงน้อยมันก็สิขายถูกจังซี่เนาะวงใหญ่มันก็สิขายแพงจังซี่นะพี่น้อง ตัวนี้งามๆเลย เป็นหัวคล้ายๆหัวอันพลอยไพลินนะพี่น้องบ่ฮู้ว่าพลอยไพลินแท้หรือว่าเป็น หรือว่าเป็นแค่อัน อันซีแซดนั่นนะเป็นแค่อันหินจังซี่นะพี่น้อง มือก็ผสมแหวนดอกพี่น้อง <laughs> มือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มือขุนขยะเนาะอันนี้ก็เป็นคล้ายๆว่าเป็น amethyst เนาะอันนี้สีม่วงๆวันนี้ก็ได้น้ำหอมพี่น้อง <coughs> ก็สิบ่ได้อันอันอันเงินพวกนี้เขาไปยืนเบิ่งน้ำหอมตัวนี้ล่ะเขาไปยืนอ่านอยู่ ว่าโอ้ยเขาว่าอัน มันแพงหรือมันถูกว่าเขาว่าแล้วว่าสามปอนด์เนาะพี่น้องเขาก็คิดหนักอยู่เนาะเพราะว่าพอหลังเจสสิก้าคันน้ำหอมถือแล้วก็ขายสี่ปอนด์หนึ่งเนาะเขาก็ซื้อสามปอนด์ก็ได้กำไรปอนด์หนึ่งสินะ เขาก็เลยมาอ่านเบิ่งเขาว่ามันก็ made in France อยู่นะเขาก็ว่าจั่งซี้เนาะเขาก็เลยซื้อพี่น้องเขาก็เลยซื้อมา อันเขาก็เลยไปต่อเขาสองปอนด์คันแม่นเขาบ่ซื้อตัวนี้เขาก็สิได้อันพวกนี้อยู่ พวกแหวนเงินอิหยังสิอยู่นะพี่น้องแต่ว่าเขาไปอัน เขาเพิ่นไปยืนต่อตัวนี้อยู่เขาก็เลยบ่เขาก็เลยเสียโอกาสจากตัวนี้มาเป็นตัวนี้เนาะ อันนี้ข้อยซื้อมาเพราะว่าข้อยเห็นเราซื้ออยู่นะแหวนอันนี้ ข้อยซื้อมาสองปอนด์เนาะไปเบิ่งอยู่ใน eBay มันประมาณห้าสิบปอนด์พี่น้องก็ถือว่าเออพอน้องเจสสิก้าเราเอาไปส่งอัน เราไปขายอัน eBay นะก็อาจจะได้สามสิบอยู่หั่นล่ะ <laughs> ก็สิได้กำไรอยู่ตัวนี้น้อยหนึ่งนะพี่น้องนอกนั้นก็สิได้อย่างละปอนด์สองปอนด์เนาะก็ แล้วก็ได้ amethyst คำเป็นอเมริกาเขาเอิ้น amethyst เนาะบ้านข่อยเอิ้น amethyst amethyst เนาะ พี่น้อง เป็นที่เขาอัน เจียระไนแล้วเนาะ เป็นลูกกลมๆจังซี่ก็สิได้ขายราคาได้ราคาอยู่ได้พี่น้องก็ซื้อมายี่สิบบาทเนาะอาจจะขายได้ สิบปอนด์สิบห้าปอนด์อยู่ได้พี่น้องค่ะเป็นแบบจังซี่ เนาะก็แล้วแต่คนอีกล่ะพี่น้องแล้วแต่ตลาดบางตลาดก็ไปวางไว้ก็บ่มีคนซื้อก็มีเนาะ แล้วพี่น้องข้อยก็ได้ซ้ำนี่ล่ะพอได้อันกำไรเล็กๆน้อยๆเนาะเฮาบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่ได้ไปเฮ็ดทำงานทำการเฮาก็หาสิ่งหาของไปขายจังซี่นะพี่น้องหมู่ข้อยก็ หมู่ข้อยที่รู้จักกันอยู่อันตลาดย่างไปพ้อกันเขาก็แนะนำเขาเด้พี่น้องเขาบ่ได้แพงหวงวิชาเด้ ผู้ใดมาใหม่ๆเนาะมาอยู่อังกฤษใหม่ๆบ่มีแนวเฮ็ดก็ ตลาดนัดก็เป็นอาชีพที่ง่ายนะพี่น้องอาอาชีพที่ง่ายบางคนก็ อันก็บ่ฮู้สิเริ่มต้นจั่งใดเนาะเริ่มต้นที่เฮามักเนาะพี่น้องเขาก็บอกหมู่ข้อยได้หลายคนเนาะ ว่าอันถ้าเธอสิขายหยังต้องต้องมักก่อนพี่น้องว่ามักมักเฮามักแนวใดจังซี้นะ ถ้าสมมุติว่าเฮามัก เฮาบ่มักเสื้อผ้าเฮาก็บ่ต้องขายเสื้อผ้าพี่น้องลางคน ลางคนแบบว่าเอาเสื้อผ้าไปขายก็ขายบ่ดีเด้พี่น้องแต่ว่าคันเอาของเล่นไปขายนี่ก็ขายได้มันแล้วแต่คนเด้พี่น้องมัน ดวงแต่ละคนนี่มันบ่คือกัน อันคันสมมุติว่าขายของเด็กน้อยจังซี่เนาะก็พวกของเล่นเสื้อผ้าเด็กน้อยไปแจมอันแล้วก็หรือว่าจะเป็นพวกอันเสื้อกีฬาพี่น้องเขาสิบอกเด้อผู้ใดอันผู้ใดกำลังเริ่มต้นอยากไปขายของตลาดนัดเนาะคันสมมุติว่าเอาของเด็กน้อย เอาของเล่นไปขายเนาะพี่น้องคันสมมุติว่าเอาของเล่นไปขายนี่ ของเล่นผู้หญิงของเล่นผู้ชายเสื้อผ้าเล็กน้อยงามๆจักชุดสองชุดไปติดใส่ไว้เนาะจังซี่นะหรือว่าเอาเอาเสื้อผ้ากีฬานะพี่น้องกีฬาพวกฟุตเตะฟุตบอลนะพี่น้องมันจะมีเสื้อกีฬาอยู่เฮาก็ไปหาเลือกมาขายตืมใส่กันนั่นนะ เพราะว่าคันสมมุติว่าเฮาจะเอากลุ่มนี้กลุ่มนี้คันกลุ่มนี้มามันก็สิเลือกตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ตัวนั้นจังซี่นะพี่น้อง หรือว่าอันพวกกระเป๋าพวกรองเท้าพวกอิหยังสินะแล้วแต่จังซี่เนาะแล้วแต่คนเนาะ อันกับข่อยกับหมู่ข่อยไอ้สองสองสามคนก็รู้สึกว่า ฟังคำแนะนำข่อยก็รู้สึกว่าสิไปได้ดีอยู่นะพี่น้องไปได้ดีแล้วก็เขาก็มีความ เฮาก็เฮามีแนวทางแล้วเนาะเฮามีแนวทางคือข่อยไปแนะนำเขาแล้ว เขาก็สิมีแนวทางของเขาในความคิดของเขานะว่าเออ เขาก็สิอันเฮาไปตามทางที่เฮาบอกแล้ว นอกนั้นเขาก็สิไปเฮ็ดเอาเองของเขานะ ก็เป็นก็เป็นความภูมิใจเด้พี่น้องก็ดีใจนะคล้ายๆว่าดีใจที่ ที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้คนหลายๆคนเฮ็ดเฮ็ดได้นะพี่น้องเฮ็ดได้บ่จำเป็นสิมาขายคือข่อยดอกพี่น้อง ขายคือข่อย <laughs> ขายคือข่อยนี่มันก็อันหายากพี่น้องของมันหายากหมายถึงว่า มันหายากนะพี่น้องต้องไปแย่งไปซิ่งกับเขา <laughs> คือจังซี่ คือจังข่อยหาอันอันแหวนหาสร้อยหาของพวกนี้ต้องไปแย่งไปซิ่งกับเขาคือกันเด้แบบว่าคนคนกลุ่มนี้ก็หาหลายนะพี่น้องหาหลายเพราะว่าของที่ข่อยอันขายนี่มันเป็นของพวก antique พวกของอันที่มันหายากๆนะพี่น้องหายากๆเอาไปเอามามันไปไปทางนี่นะมันมันมักทางจังซี่เนาะ เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็มาเม้าท์มอยหอยสังพอพอฟังพอม่วนๆเนาะพี่น้องก็คือหอยสุผู้สุคนเนาะ ช่วงไหนข่อยบ่มีอารมณ์ ไอ้เวลาเราสิมาเฮ็ดคลิปวิดีโอเราต้องมีอันคล้ายๆว่ามี มีความ entertain นะนะพี่น้องเพื่อสิถ่ายทอดสิ่งที่เฮารู้สิ่งที่เฮาเห็นให้ท่านผู้ชมได้ฟัง เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนึงเทื่อบ่ได้เป็นความรู้หลายดอกนึงเทื่อบางคนก็รับฟังด้วยความบันเทิงจังซี้เนาะเอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ข้อยก็เว้าเว้าบอกไปบอกมาเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามๆสิมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ